โอเคนะครับ วันนี้วันที่5นะ5สิงหาคมแล้วไวมากครับ วันนี้เรามาขึ้นในหัวข้อสุดท้ายของเศษส่วนก็คือการหารนั่นเองนะครับ ตอนแรกครูว่าจะสอนคูณกับหารเนี่ยไปพร้อมกัน แต่ว่า เดี๋ยวพวกเราสับสน ทีนี้เรามาดูแยกเรื่องนะสำหรับการหารเศษส่วนไปทบทวนกันเลย การหารเศษส่วนเนี่ย มันต้องเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรนะ มันมีขั้นตอนง่ายๆนิดเดียวแหละ อย่างเช่นตัวอย่างดูตัวอย่างก่อนดีกว่า2ส่วน9นักเรียนหาร กับ2ส่วน3การหารจำไว้เลยขั้นตอนมีขั้นตอนเดียวก็คือเปลี่ยนอะไรก่อน เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็น คูณใช่ไหม แล้วก็เศษส่วนตัวหลังเนี่ย ต้องกลับกัน สลับตัวนี้ ใช่โอเคเท่ากับ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมต้องสลับตัวหลังนะบางคนชอบสลับตัวหน้า2ส่วน9ครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ กับ3ส่วน2พอมันเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บเราใช้วิธีการเดิมก็คือการตัดของเราที่เราตัดกันมา2ใช่ไหม2 1 2 2 1 2ต่อไป3 3 1 3 3 3 9ตอบอะไร เท่ากับเศษ1ส่วน3ง่ายไหม แต่ทีนี้นักเรียนสิ่งที่ยากนะครับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ไอการหารของเราเนี่ย สำหรับม.1 สำหรับม.1 มันจะมีในเรื่องของจำนวนเต็มเข้ามาประกอบด้วย จำนวนเต็มครับเพราะฉะนั้น การหารจำนวนเต็ม มันก็จะเหมือนกับการคูณใช่ปะ ถ้าอย่างเช่นลบ4ตั้งเนี่ย หารกับ2นักเรียนเอาจำนวนเต็มบวกหารกับลบเนี่ยคำตอบมันจะติดลบไหม มันได้ลบ2ใช่ป่ะโอเคแต่ถ้าเกิดมัน อย่างเช่นอะไรนะลบ16หารกับลบ4เนี่ยมันจะเป็นค่าบวกก็คือเท่ากับ4นั่นเองใช่ไหม ทีนี้ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมใช้วิธีการแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับการหาร เราต้องเปลี่ยนหารเป็น คูณแล้วก็สลับ เศษส่วนตัวหลังด้วยนะครับ มาดูตัวอย่าง เราดูตัวอย่างของข้อทำได้แล้วเรื่องนี้ง่าย แต่ว่านักเรียนคนนี้ โจทย์มองไม่ชัดแน่เดี๋ยวเขียนโจทย์ใหม่5เศษ1ส่วน7นะครับหารกับลบ6 นักเรียนข้อนี้นะครับก่อนที่เราจะทำเราต้องมาดูที่โจทย์ก่อน โจทย์เราตัวหน้าเป็นจำนวนขาก็เปลี่ยนเศษเกินนะ ล่างคูณหน้า บวกบน7 5 3 5เป็น มันจะได้36ส่วน7หารกับนั่นเลยครับจำนวนเต็มจะมีส่วนเป็นเลขอะไร เป็นเลขหนึ่งเสมอเราก็สลับตัวนี้ซะ ยังไม่ต้องสลับนี่เราเปลี่ยนโจทย์เฉย มันจะเป็นลบ6ส่วน1ใช่ไหม เรามาวิธีคิดวิธีค่อยสลับ ขึ้นวิธีคิด นักเรียนเราสลับได้เลย ตัวหน้าเหมือนเดิม36ส่วน7เปลี่ยนหารเป็น คูณ สลับตัวหลัง จากลบ6ส่วน1จะกลายเป็น ลบ11ส่วน6ฟึบ แล้วเราก็เจอตัวตัดได้แล้ว ตัดซะ6 1 6 6 6 36เราก็เอา6ไปคูณกับ1 6คูณ1เอา7คูณ1คำตอบเราติดลบไหม โอเคเท่ากับลบ6ส่วน7ตัวบนน้อยกว่าตัวล่างแล้วใช่ปะตอบได้เลย ตอบลบ6ส่วน7เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าเราทำไปเรื่อยเนี่ยมันจะชินแบบเอ้ยมันง่ายแล้ววะ มันมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหม นั่นเองครับมันไม่มีอะไรที่ยากไปกว่านี้นอกจากตัวเลขมันเยอะเฉย มาดูข้อถัดไป ตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ตัวอย่างที่2เขียนโจทย์แป๊บหนึ่ง ลบ63ส่วน95นะครับ หารกับ5ส่วน8แล้วก็หารกับ ลบ42ส่วน57นั่นเลยครับในการคิดเลขนะครับ เราจะเปลี่ยนทีละรวดหมดเลยก็ได้หรือว่าจะคิดในวงเล็บก่อนก็ได้ แต่เรามาเช็คดูนี่มันเป็นเครื่องหมายหารใช่ปะเครื่องหมายหาร นักเรียนเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไล่เปลี่ยนทีละตัวแหละ แต่ว่าเราต้องคิดจากซ้ายไปขวานะการคิดเลขต้องคิดจากซ้ายไปขวาเสมอ มาดูวิธีคิด ปากกาครูสีไม่สวยเลยวะ เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาแป๊บ มันไม่มีสีอะไรมาเลยเนี่ย สีนี้ มาดูวิธีคิดนะครับ เราเปลี่ยนได้เลยไหมข้อนี้มันเป็น จำนวนเป็นเศษส่วนหมดแล้ว จะเปลี่ยนเลยก็ได้นะในวงเล็บก่อนในวงเล็บ ลบ63ส่วน95หารต้องเป็นหารเป็น คูณ5ส่วน8จะกลายเป็น8ส่วน5นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมหารเปลี่ยนเป็นคูณก็เลยก็ได้นะครับชุดหลังเนี่ย ขีดชุดหลังเลยก็ได้ หารก็เปลี่ยนเป็นคูณแล้วกลับเศษส่วนตัวนี้ซะ จากลบ42ส่วน57ก็กลายเป็นลบ57ส่วน42ทีนี้บางคนถามเอ๊ะครู ไอ้วงเล็บแรกเนี่ยมันสามารถไปตัดกับวงเล็บหลังได้ไหม นั่นเลยครับสามารถตัดกันได้นะเพราะว่ามันคือการคูณนั่นเอง ถ้าเราเขียนแยกใหม่ เราเปิดวงเล็บแล้วเขียนแยกใหม่มันจะกลายเป็น ก็เหมือนเขียนแยกตัวมันนะมันจะเป็นลบ63ส่วน95นะครับคูณกับ8ส่วน5แล้วก็คูณกับลบ57ส่วน42เนี่ย มันสามารถตัดกันได้หมดเลยทีนี้ เราก็มาหาคู่ตัดดิอะไรมันตัดกันได้บ้างเนี่ย คนอ่ะดูสิชัดไหม ให้ดูตัวอย่างแวบๆข้างบน นั่นเลยครับการตัดไม่จำเป็นว่า มันต้องหารลงตัวเสมอไปทีนี้ ให้สังเกตที่เลขคู่กับเลขคี่นะครับสังเกต เลขคู่เลขคี่ เลขคู่กับเลขคี่ ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยเราใช้อะไรตัด เลขคี่เราจะใช้3ใช่ไหม ถ้าเลขคู่เราใช้2เราก็ดูชุดที่เป็นเลขคู่ก่อน เลขคู่8กับ42ใช่ไหม เราเอา2หารเอา2ในใจนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมีเสียง ใครนะ ครูปิดแหละ โอเคใช้2หารนะครับใช้2ก่อน2นี่เอา2ตัดนี่2 2 8เท่าไหร่2 4 8ใช่ปะ อันนี้2 2 4 2 1 2มาแล้ว อะไรตัดกันได้อีก นักเรียน21เนี่ยมันตัดกับ63ได้นะครับ ลองท่องไป21ดิ21 1 21 21 2 42 21คูณ3ได้อะไร 63ที่เป๊ะ นักเรียนลองสังเกตดู หรือว่าถ้าใครมองไม่ออกนักเรียน63กับ21มันเป็นเลขอะไรเลขคี่ใช่ปะ เลขคี่เนี่ยมันสามารถใช้3หารได้อ่ะ3ตัดกันเลยอ่ะ เรื่อยๆ3 7 21ใช่ปะ3 2 6 3 1 3นี่มันสามารถตัดกันได้ต่อ7ตัดกันได้7 1 7 7 3 21อะไรต่ออีกหมดอย่าง อะไรสามารถตัดกันอีก อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดแล้วมั้ง หมดไหม อ่ะดูไปมองตัวอย่างกันดิแอบมองดิ อ๋อเขาใช้3เดี๋ยวนะ นักเรียนดูตัวอย่างเขา90เห็น95นี่ปะ เขาใช้แม่ในตัดเนี่ย มองไม่เห็นใช่ปะ เนี่ย ตรงเนี้ย5ไม่ลงตัว อ่ะโอเค ช่างมันมาดูตัวอย่างดูของเราดีกว่านั่นเลยครับถ้าถึงบรรทัดนี้แล้วใครคิดว่าเอ๊ะมันต้องเอาอะไรคูณอะไรต้องเอาอะไรไปตัดอีกนักเรียนเราคูณกันไปเลยก็ได้เดี๋ยวสุดท้ายเราจะมองเห็นว่า อะไรที่มันสามารถตัดได้อีกนะครับ ทีนี้เราก็เอาคูณไปเลย เอา95คูณ5ตัวเลขจะเยอะนิดนึงไม่เป็นไร เอาตัวนี้คูณกัน เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาแป๊บปากกาคูณ4ซ้ำ5 95คูณ5เท่าไหร่นะ ได้475แล้วก็มาคูณกัน1ใช่ป่ะ ตัวล่างแหละ นักเรียนคำตอบติดลบเปล่า ติดไหมอันนี้เป็นค่าลบนี้เป็นค่าบวกนี้เป็นค่าลบเราลบมาคูณลบปุ๊บมันจะกลายเป็น ค่าบวกไม่ติดลบนะครับตัวบน เอา4คูณ7 4คูณ3 12 2คูณ5 17ได้อะไร684ตัวได้684นักเรียนเราเขียนโจทย์ผิดอะไรตรงไหนแบบนึงนี่8ส่วน5 63ส่วน95 4 42 4 2 7 5 7ส่วน12นักเรียนมาช่วยเช็คคำตอบนิดนึง เราใช้อะไรตัด ปึ๊บกี่เราใช้7ใช่ไหม อ๋อแป๊บนึง เจอแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับนิดนึงนะ โอเคมาจะทำไปพร้อมกันจะได้ออกพร้อมกัน นั่นเลยเห็นป่ะเห็นครูตัดป่ะผิดตรงไหนไปตรงนิดนึง นี่ไง42 63เอาใหม่ดิ เขียนเลขผิดเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเรามาเริ่มใหม่ อ่ะ เป็นเลข8ใช่ป่ะเลข8อันนี้63ตรงนี้42อ่ะมาช่วยคิดนะครับ ข้อนี้เขาใช้ เมื่อกี้เนี่ยเขาเริ่มจากแม่ไหน เราเอาแม่2ใช่ไหมอ่ะดูใหม่2 2 4 8นะครับมาดู2 2 4 2 1 2ถูกนะ1คู่เปลี่ยนสีแบบ ต่อไปใช้แม่อะไรอีก แม่7ใช่ไหม7 3 21 7 7 3 7 3 21นะครับ7อะไร63เนี่ย7 5 35 7 6 12 7 7 4 9 7 8 56 7 9 7 9 63ปึ๊บ แล้วเราก็เอา3ตัดต่อ3 1 3 3 3 9 57กับ95เนี่ยมันต้องมีแม่สกุลแม่อะไรนะ10ไม่เลยใครมีแม่สกุลอยู่ข้างๆตัวมั้ง ลองเอาแม่สกุลแงะมาดูเลยดิ เอาแชมป์เป็นไงบ้างสบายดี แม่3เหรอ3มันหาร95ลงตัวเหรอ เอาแม่อะไรนะแม่3มาเหรอ มันไม่มีคู่ดิเธอเอา3มาหาร57แล้วก็95หารตรงไหน เดี๋ยวนะ มาช่วยกันเช็คนิดนึง ครูว่ามันน่าจะเป็นแม่ทุกคูณที่พวกเราไม่ค่อยได้ท่องอ่ะ ใครแม่ทุกคูณดูใกล้ตัวมั้งเอ่ย ลองดูแม่19ดิ โอเค เอกวิน อยู่ใกล้แม่สกุลปะลองใช้แม่19ดิ กูเจอแล้ว มันใช้แม่19เนี่ยโอ้โหใครไปท่องใช่ปะ <laughs> มันใช้19ตัด57เนี่ย19 3มันได้57แล้วก็19 5ใช่ปะมันได้95พอดี โอ้โห นักเรียนถ้าเป็นข้อสอบครูนะครูจะออกไม่ขนาดนี้นะครับจะออกที่มันสามารถ พวกเราท่องแม่สกุลได้เนี่ย แม่19เราไม่เคยท่องแน่นอนใช่ไหม19มันใช้แม่19หาร โอ้โหอ่ะ ได้คำตอบแล้ว เอา3คูณ4เป็น12 2 3เป็น36 36ส่วน5 5 25ตัวบนมากกว่าตัวล่างนะครับเราก็ไปเปลี่ยนเป็นจำนวนขาซะ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนเดิม36ตั้งหาร25 25 1 25นะครับเหลือเศษเท่าไหร่เนี่ย1 1เศษ11เราหารได้1ใส่1มาก่อน เศษ11ส่วน25นะครับแล้วก็ตอบ1เศษ11ส่วน25นะครับ โอเคนักเรียนการบ้านนะครับการบ้าน ถ้าเราทำนะถ้าเราเจอเลขที่มันงงๆก็ ลองดูแม่สกุลมันก็ได้นะเพราะว่า แม่19เนี่ยครูเชื่อว่าเราน่าจะท่องไม่ถึงนะ พวกเราน่าจะท่องเต็มที่ก็แม่15ใช่ไหม แชมป์เป็นไงบ้างสบายดี โอเค เดี๋ยวค่อยมาคุยนอกเรื่องกัน นักเรียนมาดูกันบ้านนิดนึง4ข้อพอเดี๋ยวกูเลือกให้ก็ได้ การบ้านนะครับการบ้าน เอาข้อ 7ข้อ8นะครับ แล้วก็เอาข้อง่ายๆสัก2ข้ออ่ะ3 4นั่นแหละครับ3 4 7 8การบ้านสำหรับวันนี้ นักเรียนเราแคปข้อกันบ้านนิดนึงเดี๋ยวครูส่งโจทย์ให้นักเรียนโจทย์มันอยู่ในอัลบั้มอ่ะนะครับ พัดลมใครเข้าเอ่ย โอเค นั่นเลยครับแล้วก็สำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสุดท้ายนะครูอยากให้พวกเราไป ทำงานอีกงานหนึ่งก็คือ สรุปท้ายบท นะครับให้พวกเราสรุปท้ายบท นักเรียนเราจะสรุปท้ายบท เราไม่ต้องไปเขียนแบบนี้นะ ก็คือนักเรียนเราอ่านไป สรุปท้ายบทสำหรับเรื่องที่เราเรียนมานะครับทศนิยมและเศษส่วนในเรื่องนี้ที่เราเรียนกัน โอ้ ให้เราทำสรุปท้ายบท ทำเป็น mind map ก็ได้นะครับเขียนเป็น mind map mind map ก็คือหัวข้อตรงกลาง เราเขียนหัวข้อตรงกลางนี้ฟึบ ทศนิยม แล้วก็เศษส่วนใช่ปะแล้วเราก็โยงไปการเปรียบเทียบทศนิยมเปรียบเทียบยังไง ถ้าข้อความนะครับถ้าไม่มองเป็นข้อความอะเรามองเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ให้เราเขียนตัวเลขนะครับ เขียนตัวเลขหรือว่าเขียนเป็นข้อความที่พวกเราสามารถเข้าใจได้อะ สรุปให้ตัวเองเข้าใจ เนี่ยในชีตมันบอกว่าการเปรียบเทียบทศนิยมหนึ่งทศนิยมที่ เป็นจำนวนเต็มบวก มากกว่า ทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มลบเสมอ นักเรียนเราไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้เราเขียนตามความเข้าใจเราก็คือ เราวาดเส้นจำนวนเส้นหนึ่งฟึบ ปึ๊บปึ๊บตัวนี้เป็น0 1อันนี้เป็นลบ1 2อันนี้เป็นลบ1เราเขียนไปเลย เลขอะไร เลขที่ อยู่ขวา มือเป็นไงเอ่ย มากกว่าเสมอก็เขียนไปแบบนี้ แล้วก็การ ทศนิยมเราเนี่ยมันมี อะไรหรือว่าเทคนิคอะไรที่ควรจำแล้วก็เขียนไว้นะสรุปตามที่เราเรียนนะครับ ตามชีตตามอะไรที่เราเรียนกันมา โอเคนะ นักเรียนไม่ต้องลอกตามนี้ครับครูให้พวกเราไปสรุป หรือว่าการบวกทศนิยม การบวกทศนิยมเทคนิคมันคือง่ายๆ ลองตั้งอะไรตรงกัน ตั้งจุดให้มันตรงกันเนี่ย มีอะไรแล้วก็อะไรอีก มันจะมีอยู่ในเรื่องของที่เป็น พวกลบพวกบวกเข้ามาใช่ไหม ถ้าเป็นลบเนี่ยเราต้องเป็นหนี้ถ้าลบคือหนี้เรา บวกคือมีเงิน ในการคิดเราต้องเอาเงินไปใช้หนี้อะไรเงี้ย เอาเงินไปใช้หนี้ เนี่ยสรุปให้ตัวเองเข้าใจนะครับไม่จำเป็นว่า ไม่ต้องลอกมาตาม หนังสือนะครับให้เราสรุปตามความเข้าใจเรา โอเคนะ สรุปการบ้านวันนี้นะครับมีข้างบน4ข้อแล้วก็ มีเนี่ยสรุปท้ายบท ให้พวกเราสรุปเป็น mind map หรือว่าสรุป เป็นธรรมดาได้เขียนหัวข้อสรุปท้ายบทที่3แล้วเราเขียนหัวข้อมา แล้วเขียนสรุป ไปเพื่ออะไรนักเรียนให้เราสรุปไปเพื่ออ่าน ทำสรุปไปอ่านนะครับ สรุปไว้ อ่านสอบ เราสรุปยังไงก็ได้ที่เราสามารถเอามาเปิดและอ่านสอบได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปดูจากหนังสืออีก โอเคนะตามนี้นะครับ วันนี้การบ้านก็มี2อย่างนะครับมี4ข้อแล้วก็สรุปท้ายบทเนี่ย โอเคนะ